สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้กับผมคุณรุตดูแลทีมกันในช่องบัง303 Gamer นะครับวันนี้เราก็มาเล่นอะไรกันอยู่
ใน modpack Dungeon Craft นะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาปลุกดาบ Photon ในตำนานนะครับ
ใช่ครับฟื้นมันขึ้นมานะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูส่วนอุปกรณ์กันก่อนครับ
อันนี้บอยดูดิตอนนี้เราได้ปั๊มมาแล้วนะ
เรานะครับได้ใช้สเก็ต Photon นะครับอันนี้แล้วก็ไทเทเนียมเรียบร้อยแล้วเพราะคราวที่แล้วเราบอกว่าเดี๋ยวเราจะมา
ใช่นะครับ นี่นะเนี่ย
craft กันใช่ไหม
Photon นะเดี๋ยวเราก็ทำนะ
โอเคก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม craft กันเลยแล้วกัน โอเค นี่นะครับเห็น
เราต้องการอันนี้สองอันนะ ปั๊บปั๊บ
craft มา
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ต้องใช้เยอะๆนั่นแหละ
ปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ
เนี่ยครับเราต้องทำให้มันกลายเป็น
ไม่พอ
energy ingot ก่อน
ไม่พอใช่ผมไปเอาเพิ่มถ้าคุณไม่พอมาเอาเพิ่มได้นะ
เออใช่ผมไม่พอ ผมไม่พอ
เอาแบ่งคนละครึ่งเลยเอาไป
craft Photon หน่อยคือที่เรามี Photon เยอะขนาดนี้เพราะเราทำฟาร์ม Photon นะใครที่อยากจะรู้ว่าฟาร์ม Photon จะเป็นยังไงก็ไปดูกันในคลิปที่แล้ว เราเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับคลิปหนึ่ง
โอเคได้ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้นะแล้วก็คำนี้ จึ๊บอ่ะจึ๊บได้ดาบตัวมาปุ๊บปุ๊บอย่างนี้นะอันนี้ต้องการอะไรโอเคต้องการไม้
ปึ๊บ ปึ๊บ
stick นะ
แล้วก็ craft เป็นไทเทเนียม enchant ก้อนไทเทเนียมอันนี้
ดาบ Photon นะผมเป็นดาบพี่มัน
แล้วก็เป็น energy ingot นะ
เอ๊ะเฮลผมไม่มีไม้เฮลหยุดก่อนผมไม่มีไม้เอาไว้
ได้ฮะ
เฮลผมไม่มีไม้
ดาบ Photon คือดา
ผมไม่มีไม้บอกแล้วไม่มีไม้บอกไม่มีไม้ไงเอาไหม
บ Photon นะเป็นดาบที่แรงเป็นอันดับ3ของเกมนี้นะครับไม่
จุ่ม
คือเอาง่ายนะผมตีคุณทุกทีตอนนี้คุณทุกตายอ่ะ
เฮ้ยยังมี skill jump boost กับกันไฟ
เวลาเราถือดาบ Photon เรามีจำบูจำไฟด้วยเดี๋ยวขอดูหน้าตาดาบภายนอกหน่อยคุณดุ๊กให้ท่านผู้ชมดูหน่อย อุ้ยดาบมันใหญ่มากเลยนะ
นี่นะโอ้ยข้างรอ
เป็นไง อย่างเท่อะ
คุณถือบ้างคุณถือบ้างคุณถือบ้าง
อันนี้นะนี่
โอ้ก็เท่แล้วเนี่ย
ถ้าตีลองตีไหมไม่เอาเดี๋ยวเกาะแตก
อย่าโอเค
โอเค
แล้วฟังท่านผู้ชมคือถ้าเราไปอย่างเงี้ยเราคงต้องตายแน่เลยเราก็เลยได้ทำการ
คือ เราก็จะมีเกาะอะไรก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเสียดาบ Photon ฟรีๆนะมัน craft ยากผมเก็บไว้
เดี๋ยวผมจะคราฟเกาะเพชรควรคุณรู้จะไปนั่นนะ
เก็บไว้ได้กินดาบอันนี้ไว้ก่อนตอนนี้นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน
ฟังก่อนคือเราจะทำเกาะ netherite กันนะวันนี้แล้วก็ใส่
ใช่
mending นะเพราะว่า
คือถ้าสมมุติเราไปแค่ดาบแต่เราตายแล้วเกิดดาบหายขึ้นมา
แล้วเดี๋ยวผมบอกก่อนนะตอนนี้เราได้เจอสุ่ม NPC จนได้ mending นะ
ใช่ครับผมทำโรงเตรียม NPC สุ่ม NPC จนได้ Mending กับ Power V Power V คือ Power 5 Power ที่ดีที่สุดอะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวผมจะไปซื้อหนังสือนะ
ให้ผมคราฟเกาะเพชรให้แล้วก็ตี
หนังสือชาร์จ ชาร์จไปด้วย
netherite เลย netherite เราได้จากไอ้นั่นนะ
หนังอยู่ไหนวะคุณจุ๊กเก็บหนังมาไหนอะ
เก็บหนังมัน
หนังพออยู่
ไหน
NPC อะจะขวางเลยตีนายตายให้ไม่รู้ด้วยนะ หนังสือมาปุ๊บ ปุ๊บ ใช่นี้ เราจะเก็บ
นี่มา
นี่ไปนะครับปุ๊บ แล้วก็อีกอันหนึ่งคืออันนี้ ไม่รู้ผมโยน Photon ทิ้งไว้นะคุณมาเก็บไปด้วย
เก็บเองดิ
เอา Photon ก็เลยเก็บเลยก็ได้
ผมก็ทำของผมดิตอนนี้ทำดาบอันนี้ผมทำให้คุณรู้เนื้อไปก่อนใช้เพราะเรามีที่อะไรกันเยอะนะ
คือที่เห็นเป็น
เราได้เพชร
ไทเทเนียม ingot เนี่ยกับ netherite ingot หน้าตามันคล้ายกันนะตอนแรกผมนึกว่าใช่จริงๆแล้วไม่ใช่มันเป็นไทเทเนียม ingot มันคนละอย่างกัน นะครับนี่ลงเตียง NPC อยู่นี่ครับ ผมได้จับ NPC มาขังไว้นะ
ลงเตรียมดีคือฝั่งนั้นเห็นไหมเสียงน้ำตาลอ่ะ
นี่ครับนี่ อยู่ในนี้ผมทำเอาไว้ขังไว้
อ้าวเน้นดับ
ปึ๊บทำเตียงไว้3เตียงผมมันออกลูกนะครับ คุณ NPC ผมขอถืออะไรเบาๆหน่อย เฮ้ยเพิ่ง นี่คุณ NPC อยู่เฉยๆใช่ตัวนี้หรือเปล่านะ
ผมบอกให้ดาบพลว่ามีวันพังแล้วแต่พังยากมาก
ตัวนี้ Power V นะฮะโคตรแบบ
ผมบอกว่า
อ้าวผมลืมเอาเวมาเล่ามา ยุ่งละ
สม
แล้วผมก็ไปเอาขอตัดไปตอนเอา
เลย
ลากลับถึงบ้านแล้วแป๊บนึงเอามาเล่าก่อนอ๋อตอนนี้เริ่มมีเกาะตัวนี้คุณกำลังตีเป็นเกาะในทลายอยู่นะ ไอ้มาเล่าคุณเก็บไปไหน
ไอเมโร่นี่ที่ผมเปิดอยู่นี่
ไหน อ้าว
ดาบเหล็กก็จะไม่ใช้ดาบเหล็กโง่ๆเนี้ย
นี่
แล้วบอกนะ
Mending มาราคา30 เลยแล้วนะ
เอเมโร่ที่เรามีเยอะๆเนี่ยได้จากการฆ่าไดโนเสาร์แล้วเอาหนังไปแลกนะนี่หนังแรกจากเลเตอร์วอลเกอร์
ใช่คือเรามี Leather Worker ใช่ไหมครับคือ NPC ตัวที่ใช้ไปทำเป็น NPC พ่อค้าหนังนะแล้วเราไปฆ่าไดโนเสาร์ตัวสีน้ำตาลซึ่งฆ่าครั้งหนึ่งมัน drop หนัง64อันก็คิดดูสิฮะว่าเราจะรวยขนาดไหนคือฆ่าไดโนเสาร์หนึ่งตัวเราแลกเงินได้แบบ แลกได้จนแบบแลกไม่ได้อันนี้ไงตัวนี้ผมจำได้
เดี๋ยวว่าแล้วบอกนะท่านผู้ชมเราเจอ jungle นี่นะ
นี่ฮะ Mending ครับ
เดี๋ยวบอกท่านผู้ชมผมบอกให้นะ
นี่ แลกมา
มันมี jungle เนี่ยเราเจอ jungle ผมไปล่าเราไปล่าไททาเนียมมาแล้วระหว่างนั้นเราก็ได้พบเจอกับ
เออใช่
jungle นะโดยบังคับบังเอิญ
คือเราอะ นี่ใช่ไหมเฮ้ยผมแหลก ขึ้นดี ขึ้นไม่ได้คือไอ้ไทเนียมมัน drop จากไอ้ตัวหุ่นยนต์ใช่ไหมเราก็ไปล่าหุ่นยนต์ตามป่าปรากฏว่าผมไปไกลมากจนเจอ jungle
ใช่
คือไทเทเนียมไอ้ตัวนั้นมันหาค่อนข้างยากผมก็เลยไปแบบโคตรไกลนะคุณลุกเพิ่งไปนะผมไปด้วยกัน โอเค
เฮ้ยตัวอะไรบนหัวบ้านเราอ่ะ
นกฮูกมาบ้านผมเลยผมเอาเกาะที่ไรโยนให้ผมหน่อย
โอเค
แล้วเราก็เจอซึ่งวันนี้เราจะไปสำรวจ jungle กันนะครับเผื่อว่าจะมีอะไร
ไม่สู้ jungle กับ biome Nether infection เอาไปนี่
เนี่ย ผมเก็บของก่อนเฮ้ยวันนั้น โยนเกาะมาไว้ผมเก็บเอง โอเค คุณโยนเกาะได้ไหมผมตีฮะ
ตีชาร์จตีชาร์จ
ตีช้านับ
เอาดาบ
คุยก่อนอะไรแล้ว
ไม่มีหนัก ดีว่ะเรากันไฟนะ
enchant mending เปลี่ยนเลยฮะ โอ้โหโคตรเจ๋งอ่ะ
ตัวยังหล่อ
เจ๋งจริงอ่ะ
ไอ้คนหล่อเท่
เจ๋งมากเหลือแต่แค่อาวุธพวกนี้โอเคก่อนเราจะบุกเราต้องมีโต๊ะ craft ในตัวหนึ่งโต๊ะ craft ในตัวนะและสองไม้เราต้องมีไม้ เพื่อเกิดอะไรแตกขึ้นมาแล้วสองเราต้องมีเหล็กไปด้วยเผื่ออาวุธพัง คุณลุกเอาบล็อกเอาเหล็กไปด้วยคนละสัก20กว่าอันก็ได้เผื่อบล็อกอะไรแตกอย่างนี้
ผมไม่เอาก็ผมไม่เอาโมงเหล็กกับรองเท้าเหล็กผมเอานี้แล้วกัน
ผมเอาบล็อกเหล็กไปสัก
ผมเอาไป19 อันพออะ
ผมดูที่มีเหล็กไหมเหลือไหม
สำคัญมากนะตีอาไปด้วย
พูดไปเลยไง ผมมี25อันนะ ต่อไปคุณลุกเราไปบุกอย่างดุเดือดเราต้องมีอาหารด้วย
ผมเตรียมอาหารไปโคตรเยอะเลยคุณ
นี่สำคัญมาก เดี๋ยวผมเอาไปเผื่อด้วยก็ได้เผื่อหน่อยนะเผื่อไปหน่อยเผื่อไปหน่อย ปึ๊บ
เดี๋ยวผมนี่นะ เราจำที่ผมได้นะคุณ
โอเคเราก็จะไม่ใช้ดาบเหล็กอีกแล้วมันเป็นดาบกระลงกะลานะครับเราจะ
ใช่ดาบเหล็กมันก็ลงกันละเราไม่ใช้กันแล้วเราใช้ดาบเอ้ยอย่าใช้ไม่อย่าไปเลยนะ
ดาบ Photon Sword
นี่เอาไปนี่เอาไปเอาไป
โอ้ผมขอลองเอาไปข้างนอกดิคุณดู มันจะมีอาการค้างๆบ้างอุ้ยผมทุบไอ้นี่ออกเองเฉยเลย
เฮ้ยได้
เราตัดไม้ไหมยัง
ผมตัดไม้มาค่อนข้างเยอะแหละ ไปอะ พร้อมสมบูรณ์นะ
คุณมีไม้เยอะยังไปบอกขอตัดไม้ไปนิดนึงเผื่อเรามีอะไรฉุกกลางคันว่า
กระโดดยังสูงอ่ะ
เอาดิ โอ้ปากกลัวสบายอย่างเงี้ย
จัมบูสามอ่ะ
อุ้ยเต่าผมไม่อยากมีเรื่องขี้เกียจ คุณทุกคุณอย่าพึ่งนะ
นี่คุณต้องมุด skill หมอให้คนทำอย่างเงี้ย skill ได้มาใหม่ปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยมันจะเต็มปิดเป็น skill
เปลี่ยนดาบแล้วอันนี้เอาดาบออกนะ ทำไงนะคุณลุก เฮ้ย
ปล่อยดาบอยู่ถือดาบแล้วถือดาบใหม่ปึ๊บ skill จะมา อ้าวไม่มาล่ะ
โอเคตัดไม้แค่ตัวนี้ก็พอละ โอเคงั้นเราก็ไปกันเลย
มาผมไปแล้วผมวิ่งแล้วนี่ครับมันอยู่ใกล้ๆตึกอยู่โคตรใกล้บ้านเราเลย
ระหว่าง คุณรู้คุณอย่าเพิ่งนำผมไปเยอะดิเดี๋ยวคุณตามผมไม่ทันแล้วคุณก็มาหลงกับผมอีกคุณหยุดก่อน
อุ้ยเจอตัวมาอย่ายุ่งนะ
เราตีโจรครั้งเดียวตายกลัวอะไรเอาสักทีไหม
ไม่เอาผมไม่ยุ่งผมไม่ยุ่งผมอยากเบืองดาบ
ตอนนี้เรามี Photon มาอย่างเดียวนะคือถ้ามีเหตุการณ์อะไรเราต้องใช้ Photon ตี
ไม่ผมก็ต้องใช้เกาะให้
ความแรงนะตี iron golem 2ทีตายตีเข้าครั้งละ25หัวใจนะอันเนี้ย25ถึง30หัวใจซึ่งถือว่า เป็น damage ที่รุนแรงมากคือ iron golem มี50 หัวใจ
อ๋อนี่อ๋อนี่ผมบอกไง
มันตี2ที iron golem ตายแสดงว่ามันต้องตีรุนแรงมาก
นี่ไง jungle แล้วก็ตรงนี้มี
มีบอสเลเซอร์เหรอ
เลเซอร์เลเซอร์อย่าไปยุ่ง
อย่ายุ่งไอตัวบอสเห็นว่าตัวนั้นไหมฮะถือเราจะมีดาบที่รุนแรงเกราะที่โหดเหี้ยมแต่ไอบอสตัวนี้มันยิงชุดเดียวเราเกือบตาย การโจมตีชุดเดียวของมันอะ
แต่ลูก แต่ผมตีอยู่มันไปละผมตีเยอะบ้างนะ
บ้าเนี่ยคุณลุกตีมันไปบ้างมันเรื่องมันก็ลดแล้วมัน regen ไม่ได้มันก็เลยลดอยู่งั้นอะ ผมต้องกินอาหารแล้วล่ะ แล้วนึงคุณลุกรอผมหน่อยคุณอย่าห่างกันนะจำได้ไหมก่อนห่างกันเกิดอะไรขึ้น เอาอาหารมาสองคันนี้เลย
เฮ้ยนี่ไม่ต้องยุ่งไม่
อันนี้ซึ่งอันนี้มันเป็นป้อมทหารอีกอันหนึ่งไม่ใช่ป้อมทหารท่านเก่านะ ท่านผู้ชมก็เห็นแล้วก็จะรู้แล้วมันคือ
อย่ามาอย่ามีเลวินมีเลวินมีเลวิน
อะไร อ๋อเลวีน คือผมมาหาแบบ เฮ้ยไปไกลหน่อยดิบอสมันยิงมาซวยนะ
ไม่มองที่มองเห็น
คือมีครั้งนึงเนี่ยผมมาสำรวจมาหาไอ้ตัวหุ่นยนต์อะเพื่อจะเอาไทเทเนียมแถวนี้แล้วทีนี้ผมดันบังเอิญมาเจอพอดี คุณวางบล็อกนี้ผมมีบล็อกมาไหม ขอดูหน่อย ผมมีแต่บล็อกดินแค่2อันก็
อุ้ย
แป๊บนึงนะ ผมเอาบล็อกไม้ไว้ในมือหน่อย
อย่าใช้ดาบตัดนะดาบตัดไวก็จริงอะผมใช้นี่ก็กัน เก็บไปปลูกที่นะ
ใช้มือเหรอ ผมเอาเป็นบล็อกไม้ไว้ในมือสักอันหนึ่งข้างๆดีกว่าเผื่อมีเหตุการณ์อะไรเราจะได้ช่วยตัวเองได้ ใช้มือตัดไง ผมใช้บล็อกไม้ตัด กูจะได้ตัดอ่ะ
ใช้ต้นไม้คริส
จริงๆนะเราไม่ต้องเอาไปเยอะก็ได้จริงๆ
ผมเจอเสายักษ์ต้องไบโอมคริสตัลอยู่อันหนึ่ง
คุณจะพูดไปรอผมก่อนผมตัดไม้ไผ่ไปหน่อย พอ
เรื่องจักเกิลใหญ่เนี่ย
คือดาบ Photon เราไม่ต้องกลัวพังนะเพราะเราหาไม่ได้เลย
ดีแล้วไปอมจักเกิลใหญ่ไม่ใหญ่เนี่ย
อ้าวคุณดุ๊กคุณอยู่ไหนอ่ะเออผมติดต้นไผ่ออกไม่ได้
แผลผมเนี่ย
อะไรชื่อแล้ว
นะผมขอลองเดินทางนี้
อ๋อแล้วเสายักษ์ว่าไง
อย่าฆ่ามันอย่าฆ่ามัน
พิกัดบ้านเราอยู่ที่500กับลบเท่าไหร่วะ
ผมจำได้แผนที่มา
ลบ 140 อ๋อโอเคดีมาก ไดโนเสาร์ตัวนี้ที่เราไม่ตีมันไม่ทำร้ายเรานะตั้งแต่ภาคแรกแล้วถ้าเราไม่ตีมันก็ไม่ทำร้ายเรา
ผมเก็บไว้ไผ่
มันคือไทโนอะไรนะทีเร็กเหรอเร็กเนี่ยอะไรสักอย่างน่ะ ไม่รู้จำไม่ได้
ไทรันเนซาโร
ไทโนซอรัสเนี่ย
ไม่ใช่ไทรัน
แล้วก็เราจะมาสำรวจหาพวกแบบไข่อะไรไปในตัวเลยนะ
ไม่เราจะไป Nether Infection กันแต่เราเพิ่ง
นั่นแหละ คือมันมีไข่อย่างเงี้ยคือมันในเกมนี้มีบอสอยู่หลายตัวคุณซูเคยพูดไปแล้วซึ่งมันจะมีไข่อยู่เราก็เลยอยากหานะเราอยากได้
โอ้ยนี่กูรู้ตรงนี้ biome Nether Infection ไปสำรวจไหม
ตรงเนี้ย
เพราะเป้าหมายเราก็คือ
แต่มันมีบอสนะ
นี่ทางใหม่กูรู้ตรงนี้บอสทางนี้
แต่ biome นี้มันเจอบอสตัวเลเซอร์เมื่อกี้ที่เราเจอได้นะ
ก็ที่เราเนี่ยก็คือเป้าหมายของเรา biome นี้ถ้าเจอ
เอ้ยทำไมลาวาไม่ไหม้อ่ะ
ไม่มันเป็นความพิเศษ biome นี้
อ้าวพอเรามาไหม้แล้ว มีดาวเน็ตด้วย มี ดาวอะไรทอยเดนสักอย่างดาววิทอยเดนอะไรสักอย่างอะคือเฮ้ยไม่เอาคุณซุกอย่าไปเล่นกับตัวนี้
เฮ้ยเก็บ
หนึ่งมันยิงคุณซุกลอง test ความรุนแรงไหม
เฮ้ยกูรู้เมื่อกี้มันมีตัวยิงไฟอ่ะ
ลอง test ความรุนแรงไหมมันมี skeleton ไฟตามคุณมาให้ผมฆ่าให้เปล่า เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ใคร
ครั้งเดียวตายฮะคุณซุกตีตัวนี้ครั้งเดียวตายเลยนี่คือความรุนแรงของดาบ Photon รุนแรงมากฮะเฮ้ย
ได้ปะ
ทำไม biome มันเล็กจังอะ
เบลที่ไหนรู้ว่าหมดดิ ป่าไม้อะอู้ผมก็วิ่งอย่างไวอะ เจอใครไม่ต้องกลัวนะ
โห กระโดดแบบสูงจัดจนแบบถ้าอีกหน่อยก็คงเจ็บอะเวลากระโดดอะ โอ้เย่ โคตรดี
นี่เก็บ ผมเก็บ twisting violet มา
ตัวนี้ นี่แน่ครั้งเดียวตายเจอตัว
เจอตัวอะไร
skeleton อะไรอย่างเงี้ย ครั้งเดียวตายฮะเมื่อกี้เห็นไหมชัดเจนนะฮะ แล้วก็
ดาบรถไหมดาบรถไหม
รถด้วยรถคุณรู้รถไหม ปกติมันตีกี่ทีมันตีกี่ทีพังวะ
คุณรู้ผมไม่แน่ใจว่าความอึดอะความทานมันเยอะมากคุณ
เราจะมืดแล้วนะเกมตัวนอนได้ละ แล้วก็เหมือนหาแบบสิ่งเฮ้ยเจอบอสไอ้นี่อีกแล้วบอสเลเซอร์อีกซึ่งตัวนี้ไม่เคยตีแล้วด้วยไม่เคยตีด้วย
ได้ ได้ไหม
เรานอนกันดีกว่า
อยู่ใกล้เราไหม
เนี่ยอยู่เนี่ยคุณขึ้นไปงั้นคุณเจอเลย เรื่องนอนก่อนนอนก่อนนอนก่อนเดี๋ยวมอนเกิดมอนกลางคืนใน modpack นี้น่ากลัวมาก มันตีแรง หรือถ้าเกิดแต่จริงๆเราก็มีเกาะพร้อมๆมาแหละ อ๋อยังนอนไม่ได้แล้วแป๊บนึง
แล้วเกมผมเข้าไปเล่นกับลาวาลาวาทำอะไรรู้ลาวามันชิดน้ำ
เออทำไมมันไม่แข็งวะ
ใช่ปะ
เออทำไมมันไม่แข็งวะผมก็อยากรู้เหมือนกัน เป็นบั๊กของ modpack นี้เปล่า
ใช่ไม่ใช่
อย่าตายนะตายจุดจุดเติมคงไม่ตายหรอกพ่อ
โอ้โหงานเข้าอะ
ทำไม
งานเข้าคุณรู้
อ๋อโทรศัพท์ของคุณลูกมีอาการแปลกๆโอ้ย
แก้ไงคุณรู้
ต้องปิดต้องให้ผมตีคุณหรือเปล่าลองไหม
ไม่มีวิธีผมกดเดี๋ยวผมกดเข้าใหม่นะเอ๊ะ
โอเค
คลิปต้อง
เดี๋ยวรอคุณสนุกเข้าใหม่แป๊บนึงนะครับ โอเคตอนนี้น้องผมก็
ใช่ผมต้องเริ่มแค้นใหม่ผมก็ต้องเอาคลิปไปต่อ ตรงนี้มีตรงนี้
ไหนเนี่ยคือผมบอกแล้วไอ้ biome นี้มันอันตรายนะและตัวนี้โจมตีชุดเดียวเกือบตายชุดเดียวที่มันยิงมานะมัน combo ใส่เราคือเราเกือบตาย คุณสนุกอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยอย่าเข้าไปใกล้มันยิง
โอ้ยตรงนี้มีตัวหนึ่ง
ตรงไหนผมถือดาบ Photon ก่อนเลย โอ้โห โดนดักบนเลยเอาไงจะลองฆ่าไหมแต่ผมจำได้เราเคยไปอ่านรายละเอียดมามันฆ่าไม่ drop อะไรเลย
Wither Caster จัดการ
ไหน เอาละ โอ้ดุกไปอะไรปะน่ะ ผม lag มากตอนนี้มัน lag อะค่อนข้าง lag อะ อ๋อดาบตีแรงมากดูตีบอสไม่กี่ทีก็เกือบตายอะ
จะตายคุณรู้ผมตาย
คุณเหรอ
เออ
วิ่งหนี คือผมจะตายเพราะ lag ด้วย คุณเจอเกเตอร์อยู่ไหนอะ
อยู่น้ำ
ใช่ ผมไม่มี
โอ้ติดไฟติดไฟ
เออแหละลงมาฆ่าเลย
จบไหม
คือเครื่องผมเวลามันเล่นมันแหลกนะ
ไม่จบอะไรจะฆ่าเพื่ออะไร
เอ้ยผมโดนยิงมันมีตัวนึงยิงมามีเลเซอร์ยิงมาหนีด่วน หนีด่วนคุณลุกเนี่ยเห็นไหมคือดูความรุนแรงในการโจมตีอ๋อแต่เราใส่เกราะให้ไลท์ด้วยนะมันก็เลยความรุนแรงก็เบาลง เยอะเลยแหละคราวที่แล้วคุณลุกบอกโจมตีชุดเดียวเกือบตายใช่ปะ
ใช่ใช่ไหม
คุณไปตีมันหนึ่งทีไงโอ้โห
ไอ้ตรงนี้ barrier เหรอ
ผมแหลกตึกแหลกตึกตักมากเฮ้ยดอกไม้สวยๆผมขอเก็บไปบ้าง สีส้มผมเบื่อเตียงผมเบื่อกับเตียงอันนี้มาก
ไม่รู้ผมขอ
ผมมีเตียงสีหวานแหววอยู่ผมขอเปลี่ยนสีเตียงหน่อย มีสีอื่นไหมสีแดงสีแดงก็พอได้อยู่นะมันก็ไม่น่าเกลียดเก็บด้วย มีสีแบบสีฟ้าไหมผมอยาก ถูกใจผมแล้วครับสีฟ้าครับโอ้โหหามาตั้งนานเอามาเลย เฮ้ยโดนไร
ไม่
ไอ้บอสเลเซอร์มันโหดเหมือนกันนะไปสู้ที่กันต่อไป สู้ตัวใน biome นี้จริงๆคุณลุกเฮ้ยไม่เอาคุณลุกไม่เอาแล้ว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  ผมขอกินอาหารหน่อย
ลดทำไงดีอะดาบโฟโต้ผมตีไปไม่รู้กี่ครั้งไม่ลดเลยเนี่ย
มันลดเป็นเรื่องธรรมดา เดี๋ยวก่อนคุณลุก เราจะไปไหนกันดี
ไปตรงนี้อะส่งไปเลย
อยากเจอไข่เพิ่มคือมันจะมีไข่หลักๆอยู่กี่ใบนะ4ใบไง
ยาย Wither Caster ก็ตายเมื่อกี้
ใช่ไหมอะ ดาบ Photon นี่โคตรดีเลยเวลาเราขึ้นสันเขาอะไรเงี้ยเวลาเรากดกระโดดมันสูงไงดีมาก
โอ้ยอย่ามี
แวบเร็วดิโคตรสูงอ่ะโคตรดีอ่ะอย่าเผลอตีกันเองนะ
ทำไมเข้าไม่ได้ตรงเนี้ย
ไม่ เข้าอะไรละกดกระโดดด้วยดิ มันติดอะไรมั้ง อยากจะคุณรู้คุณจะสำรวจเพื่อคุณชอบบอไบโอมนี้หรือไง
ไม่มันมีของไง
Nether Infection ไง ไอตัวบอสมันเยอะผมเบื่อมากเลย สำรวจกันต่อครับ
แล้วไงเราเทพอยู่แล้วเกาะเราก็โหด
แต่เครื่องผมเวลาเมื่อกี้เวลาเจอบอสเจออะไรมันยิงอะไรมามันแหลกจนแบบมันสู้อะไรใครเขาไม่ค่อยได้นะ เมื่อกี้มันอยู่ในน้ำผมก็ไม่อยากลงเดี๋ยวตายขึ้นมางานเข้าเลย อย่างน้อยเหลือไว้คนหนึ่งมีคนช่วยเก็บของให้
เออคุณรู้จักผมตีไปเกือบ5-6 ทีไม่พังเลยสักนิดหนึ่ง
ผมมันลดไปนิดนึงนะ ผมก็เพิ่งตีไปครั้งเดียวนี่หว่ามันมาลดวะ คุณรู้ทำอะไรอยู่ตอนนี้ มีบอสเลเซอร์มันทำท่าจะวิ่งมาหาว่ะมาหาผมว่ะ
เฮ้ยตัวอะไรคุณรู้
ไหนไปดูละ บอสเลเซอร์ยิงใส่มันอะ คุณดูอะไรอ่ะคุณรู้ คุณรู้อะไรปะน่ะ ผมอ๋อไม่บอสเลเซอร์อยู่ใกล้คุณรู้วิ่งมา
อ่าฮะบอส Wither อะไรเนี่ย Wither Skeleton อะไรอ่ะ
คุณรู้ผมสู้ไม่ได้นะ
โอ้ยตัวตัวตัวมันตีติดพิษด้วย
อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง คือฟังนะถ้าเวลาผมสู้ใครอย่างเงี้ยมันแหลกขึ้นมาผมเอาตัวรอดไม่ได้เลย
แม่ผมเจอไอ้บอส Wither บ้านมันต้องชดใช้
แล้วคุณอยู่ไหนตอนนี้ผมไม่เห็นชื่อคุณแล้ว
เนี่ย โอ้เลเซอร์อยู่ใกล้แต่ว่ามันใกล้ไม่พอมันใกล้ไม่พอ เฮ้ย skill Wither อีกแล้ว โอ้ยแค่นี้กระจอกมาดิ มาดูเอาหน่อยดิฮะ
คุณดูคุณอยู่ไหนผมหาคุณไม่เจอ
ว่าเก่งเหรอคิดว่าเก่งเหรอ ว่าเก่งเหรอฮะ ไงฮะเก่งไง เก่งนักไงคูณ2วิว่ะอุ้ยเลเซอร์มาอยู่ใกล้ว่ะ
ตายไป คุณรู้คุณอยู่ไหนตอนนี้ผมรอคุณอยู่ตรงนี้ อ๋อผมชื่อคุณแล้ว คุณขึ้นตรงนู้นแล้วนะ ผมรู้สึกว่าไบโอมนี่มันดูแบบเงียบๆมันไม่ค่อยมีอะไรให้ตื่นเต้นเท่าไหร่
เออคุณรู้สึกอยากตื่นเต้นใช่ไหมผมมีทุกผมมีรางคน
หมายถึงว่าคือเราอยากจะเจอแบบสิ่งแบบค่าได้ของที่เราต้องแบบจำเป็น biome นี้มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่
Wither Caster อีกแล้วเหรอ
คุณรู้มันค่าไม่ drop อะไรไม่หรอกคุณไม่ต้องไปยุ่งดิ เอาไงคุณจะไปไหน
สมมติว่าเชียมันมีของ
ออกไปด้วยอ่ะ
Caster Wither จะมีอะไรมากมายไหมเนี่ย เลเซอร์แล้ว ทั้ง Caster ทั้ง Wither มาหมด
Caster วิผมไม่ยุ่งนะไม่คืออะไรที่มันฆ่าไม่ drop ของเราก็ไม่เอาเพราะว่ามัน
สมมติไปเรื่อยคือก็อะไรบ้างใบทุกใบโอมันมีความหมายมันก็จะมีอะไรให้เราสมมติมากมาย
ไร้ประโยชน์
ช่วยเขาด้วย
ว้าว กระโดดโคตรสูงเลย แวบ
ฮาร์ดโตนออนทำไมวะ
แวว แววแววแววคือเป็นแบบนี้แล้วคุณลุกมายังโอ้โหแล้วมันโคตรโกงเลยนะไอเนี้ยคือมันมี skill กันไฟให้เราด้วยเวลาเราถือโอ้โหแม่งโกงจริง
เฮ้ยผมเจอตัวผมเจอรังท่าอ่ะ
อะไร อ๋อจะล้างหายด้วยเหรอนี่ spawn ตัวอะไรอะ
พิกแมน
เสียงอะไรเสียงอะไรอ๋อไดโนเสาร์
ย้ายมันกลับมาอยู่ที่เดิมเลยเนี่ย
ใช่ปะ ดูนี่มี biome jungle ไหมถ้าไม่มีแสดงว่าไม่ใช่ที่เดิม
ผมรวยวันนี้
เป็นการสำรวจพื้นที่นะวันนี้
เฮ้ยตัวอะไรมันคุณมาช่วยหน่อยดิตัวอะไรวะ
กินก่อน
ติดจังวะ
ตาย อ๋อมันระเบิดหรือเปล่ามันวิ่งมาระเบิดใส่เราเปล่า
ใช่
แต่ว่ามัน ไม่ตีใช่ไหม
ไม่ดอกอะไรอ่ะ
อุ้ยดาบแรงมากตีแบบทุกอย่างที่เราตายแบบโคตรสะใจอ่ะคือถ้ากลับไปใช้ดาบเหล็กก็คงแบบ
ตีสะใจจริง
สะใจมาก คุณบอกว่ามันจะมีของเหรอหรืออะไรอันเนี้ย
ผมเดาว่ามีเพราะว่าผมดูใน trailer มา
อะไรเจอบอสเลยอะไรเปล่า
ไอ้ Wither บ้าดูกับผมเกลียดมากเลย
ลุมเซิงไหม
แต่มันงัดดาบมันจะตายอะไรปะ แล้วแต่เล่นเองแล้วกันผมไม่ยุ่งอะ
แล้วเดี๋ยวตายเหรอ
ไปเถอะมันติดน้ำมาผมรู้มันติดแค่12 วิอะ
โอ้ย2 วิมันก็ทำให้คนตายได้นะผมดื่มนี่แหละผมกินเอฟทองแล้วช่วยชีวิตแล้ว เพราะว่าเอฟทองมันจะดันเลือดเพิ่มให้เรานะมันแถมมันจะให้เลือดนี่ที่ทำให้เราไม่ตายด้วย
คิดตาเพิ่มไหมเพราะว่าปกติเราจะตายเพราะไอ้ดราก้อนน่ะ แล้วที่กูจะมีดาบแรงขึ้นไง
เออได้ลองดูเผื่อมีอะไรใหม่ๆ
แต่คือไม่ต้องยุ่งนะคือเลี่ยงนะพยายามเลี่ยง
เราจะกลับไปที่ตัดไปกลับตอนกลับไปถึง biome แล้วมั้ยหรือไง
เออคุณรู้มันอยู่ใกล้มากเลย
โอ้ยเฮ้ยผมติดอะไรไม่รู้ติดนี่หนาม
ดาบคุณเป็นไงบ้างล่ะผมไม่เป็นไรเลยไม่รู้สึกเลยนิดเดียวเลย
ดาบผมมันเริ่มลดแล้วเพราะผมตีมันก็คงตีเยอะมันก็คงตีน้อยจะน้อยกว่าคุณเลยแต่มัน
ไม่ของผมมันบั๊กของผมบั๊กไม่ลด
มันบั๊กมันไม่ลด ถ้าของทุกบั๊กไม่ลดจนจบเกมนี่ผมจะฮาให้ดูนะ
ผมจะใช้ดาบโดยไม่กลัว
นี่คุณดูผมได้ของดีแล้วผมอยากได้เตียงสีอื่นนะเพราะเตียงสีชมพูเอ้ยเตียงสีม่วงผมไม่ชอบไงผมได้เจอเตียงสีน้ำเงินแล้วซึ่งผมชอบมาก
โอเค
โอ้โหเดี๋ยวนะตอนนี้เราจะไปไหนกันเนี่ย
สำรวจ biome อะคือ biome ที่ไหนที่เราเคยตายเราจะกลับไปล้างแค้นกันหมด ไม่คือลงสำรวจไปด้วยเข้าใจปะ
คืออันนี้เราเข้าได้เวลเราก็ซ่อมเกาะโดยอัตโนมัตินะ เดี๋ยวก่อนตอนนี้เราเริ่มกลับมาที่เดิมบ้างหรือไงเนี่ย
ครูรู้เห็นผมยังไง
ตามอยู่ตามอยู่
คือมันก็มีได้อะผมมีจุดหมายไหมอะ เรามาตรงแถว
เดี๋ยวก่อนทางนี้เราเคยมายัง
ฮะ
เราเคยมายังในที่เนี้ย
อะไร
นี่เราเคยมายัง
มานี่ไงเธอร่างของสนุกเกมเมอร์ครับอย่าลืมไปกดติดตามช่องสนุกเกมเมอร์นะครับ นี่นะมีสาระของสนุกเกมเมอร์นะมีด้วยเป็นไง
อ๋อ
เฟี้ยวปะล่ะ
ที่เดิมใช่ไหมที่คุณบอกว่าตัว S อะไรนั่นน่ะ
ใช่
โอ้อะไรอ่ะมาโปรโมทช่องอีกแล้วว่าอะไรอ่ะ
ตรงนี้เอาไปได้ค่ะมันมีแต่รถ
เดี๋ยววันหลังนะเดี๋ยววันหลังผมบอกเลยจะมีคำว่า303อยู่ด้วยคอยดูแอน303ถ้าผมจำได้นะผมเอาให้ดูเลย
ระเบิดสเกลตันไหม
เออไประเบิดฟาร์ม skeleton ฟาร์มธนูหน่อยเผื่อเราจะใช้ธนูไอ้นี่กัน ถ่ายทหารจัดการฮะ อ้าว มีข้างหลังมีข้างหลังนี่หลายตัวเลย อย่าเผลอตีกันเองนะอย่าเผลอตีกันเองนะสนุกนะถ้าเผลอตีกันเองอะเอาท็อตออกไหม
ไม่ต้องออกไปเถอะ
เออไปโอมนี่กันอะไรนะชื่ออะไรนะ
จะมืดแล้ว
เอ็นอินแฟคเฮ้ย แหลก ไม่ อ๋อนี่ไงที่เราเคยมาทำฟาร์มไอ้พริมส์กันใช่ไหม เออเรานอนนี่เลยก็ได้เราจะไม่ต้องทุบเตียงอันนี้ใช่เหรอวะนี่บ้านเก่าเปล่าปะ บอกเลยตอนนี้ทหารผมก็กล้าสู้ คุณดูอันนี้ติดบ้านเก่าเราใช่ไหม บอกว่ายังไม่ไหนยังไม่มืดครับนอนไม่ได้ครับรอแป๊บนึงครับเนี่ยมันบอกครับเนี่ยตรงนี้ มันบอก ไอ้ผมแต่งเองนะไม่รู้ความหมายจริงมันคืออะไรนอนยัง ยังนอนไม่ได้อีกไม่ได้ทีนึงวะ เฮ้ยทหารเสียงใหญ่มากมาเอาตัวอะไรมาดัดแปลงวะ
เฮ้ยถ้าผมบ้างอีกทีผมไม่เอานะผมจะออกเกมนะ
อ๋อแล้วตื่นมันชอบบั๊กไง โอเค ตื่นแล้วครับ ไปเราไปข้างนอกกัน มาถึงวันหลังจะมีดาบ Photon มาสบายใจขึ้นเยอะไหม
สำรวจไปด้านหลังไปด้านหลังเอ้ยแต่
ไปด้านนี้เลยเราเจอตัวเลเซอร์เราก็ไม่ห่วงแล้วเอ้ยไม่ใช่เลเซอร์เดี๋ยวชื่ออะไรนะ เออไปดูตรงฟาร์มเราหน่อยฟาร์มพริมของเราอะ
เอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยคุณทหารครับคุณมาทำอะไรตรงนี้ครับผมขออนุญาตตีคุณสักครั้งได้ไหมครับ
เดี๋ยวทำไมรถทหารมันไปอยู่ในน้ำมันไปอยู่ในถ้ำอ่ะ
เออเราไปกันต่อสิครับเราไม่อยากยุ่งครับไป
เวลาคุณแม่บอกคือไอ้แฟรกเกิลน่ะอย่าไปยุ่งไม่ต้องยุ่งนะคือแล้วก็ไปของเรานะแต่ถ้าเขาแบบ
แต่ถ้ามันมาก็ ผมบอกคำเดียวเลยถ้ามันมาผมเจอแน่ผมเจอแน่
ออกว่ะออกว่ะ
คือผมไม่มีบล็อกอื่นนอกจากบล็อกไม้ตอนนี้ผมก็ต้องใช้ไปก่อน
สวัสดีออก
คือที่ ผมอยากไปดูฟาร์มพิมพ์ของผมว่าผมคือฟาร์มพิมพ์เนี่ย
แล้วรู้ตรง
เป็นฟาร์มที่ผมตั้งใจทำมาอย่างนานเนิ่นนานมากแล้วก็สุดท้ายมันก็ได้ผลผลิตจริงๆด้วย
ฟาบริมมันมี คุณเลยผมว่าเจอผมไปไกลมากแล้ว
เจอฟาร์มยัง
เจอฟาร์มเจอกายแฟกเกิลเจอโอ้โหเป็นฟลายแฟกเกิลในเจอ
ไหนฟาร์มเราอยู่ไหน
อุ้ยมันตีผมหนึ่งทีละอุ้ยตีแรงว่ะ
หนีลุกหนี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 
ตีเราจังพี่เราจัง จะตายหู
วิ่งดิ
จบแล้วคุณรุด ปัก
อะไรวะทำไมคุณลุกตายอ่ะ
วิ่งเร็วเกินไปตอนแรกผมไม่เห็นมันตามหลังผมมาตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะ ของอยู่นั้นของอยู่ใกล้ของอยู่ใกล้
ผมคอย support คุณตอนนี้ผมยังไม่ยุ่งนะ ตอนคุณมาเก็บของผมจะ support ให้
ไม่ตีแรงเลยอ่ะ
คุณใส่เกราะที่ไรอยู่ใช่ไหม
ใช่
อาจจะเป็นเพราะว่ามันยังไม่ครบ เซตอะ นี่คุณกำลังมาฮะ
สูบอยู่สูบวอดจะมาลองนะมันอันตรายเกินไป
เฮ้ยแต่ถ้ามันมีไข่มีอะไรอะหรือมันไม่มีไข่
ไม่มันแค่ความปริซึม
ไง ฟาร์มพิมพ์ครับดาบ Photon อย่างเดียวเลย ว้าวฟาร์มพริมของผมตั้งใจทำมันมาอย่างเนิ่นนานครับฟาร์มนี้ผมโคตรแบบ ภูมิใจอ่ะคือมันสร้างยากมากแล้วเราสร้างเสร็จขึ้นมางั้นก็ภูมิใจเฮ้ยไอเนี่ยนับไอตัวนี้ที่มันทำให้ผมเจอ biome jungle นะคือมันมาแล้วเราก็เจอแล้วเราก็ อ้าวสองทีตายเหรอ
กูรู้ผมหาไม่เจอว่ะ ก็อยากจะว่านี่ไง
เดี๋ยวก่อนคุณช่วยเพิ่งผมบอกว่าไอ้คุณเรียกผมตาม support ก่อนอย่าเพิ่ง
มันมีตัวบ้าที่ตามผมมามันมีตัวบ้าที่เฝ้าเหยื่อ
หนึ่งผมรอให้ผมรอแล้วคุณก็เก็บไปหนึ่งเพิ่ง
บายไม่ได้คุณรู้คุณชื่อตายเหมือนผมแน่นอน
เราก็วิ่งตั้งแต่เนิ่นๆไงเดี๋ยวก่อนของคุณอยู่ไหน
เนี่ยครูหันหลังมาครูหยุดอยู่งั้น
มันจะมีตัวเล็กๆตัวหนึ่งอยู่ไหน
เข้าดิแล้วหลังอ่ะมันไม่เห็นหรอ
อะไรละ แล้วของผมเต็มอะ ของผมเต็มไม่ได้ผมขอทิ้งของก่อน
ระวังระเบิด เฮ้ยพี่ซื้อมาตีผม ตาย สู้คือแบบนี้มันไม่มีความดีอะมันแทบไม่มีความดีเลยรู้ไหม
สู้คุณลุกคุณล่อมาไกลแล้วคุณตายรอบนึงแล้วทีนี้คุณก็ไปเก็บผมบอกแล้วผมจะตาม support จันปุ๊บปริซึมอะไรให้ เฮ้ยมันคือมีตัวหนึ่งมันชื่อพริมส์นะแล้วมันแปลภาษาไทยมันก็เลยเขียวปริซึมเราก็จะติดเรียกกันแล้วจริงๆมันคือพริมส์นะไอตัวกระจกแก้วนะ ตัดคลิป
เฮ้ยของผมจะรีสปอนไหมอะ
ผมก็ต้องรีบหน่อยผมก็คือผมก็รออยู่ไงแล้วผมก็เก็บไม่ได้ด้วย ยังไงเราตัดคลิปตอนเสร็จเลยไหมเอาไหม โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอเก็บของของคุณซิลุกก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งดีเราพูดต่อขอเก็บของก่อนเผื่อจะเปิดอีกนิดนึงตอนกลับบ้านอะไรอย่างงี้
ปิดคลิปเลยปิดคลิปเลย ก็คลิปนี้ก็
โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้พาคุณซิลุกมาเอาของเป็นที
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งกลับก่อน
่ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลับบ้านกันแล้วก็ผมก็เมื่อกี้ก็เสียชีวิตด้วยนะหลังจากเรื่องจากช่วยคุณซิลุกไปนะครับคือผมอะต้องเสี่ยงชีวิตล่อตัวมันไอมันออกมานะให้ผมโดนตีแล้วก็ตายแล้วก็นั่นแหละทำให้เราได้นี่กันนะครับคือบางทีเราก็ต้องเสียสละบ้างนะในเกมนะในเกมก็ต้องเสียสละกันบ้างเพื่อจะเอาของคืนนะ
ของกินของกินอาหารก่อน
ถือว่ามันจะเสี่ยงนั่นแหละแต่มันก็จำเป็นนะเมื่อกี้
ไม่ไหวแล้วไอ้สองคนนี้มันแช่น้ำอยู่ใช่ไหม แช่น้ำอยู่ใช่ไหม
โอ้ยระดับนี้แรงจริงนะผมรับประกันเลยคือถ้าเกิดใครเล่น mod pack เนี้ยคือเอา
ไป เอาไปหนึ่งนัดเอาไปสองนัด
คือไอเนี่ยคิดดูนะมันตีไอพวกกายแฟกเกิล2ทีตายอ่ะคือความรุนแรงอ่ะ
แค่นี้ต้องปรุงละ
ความรุนแรงอ่ะ
โดนไปดีโดนไปดีตายสอง
ไป ก็เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วนะครับเพราะว่าก็เป็นการสำรวจ biome ที่ดีที่สุดนะแล้วก็เป็นการปลุกดาบฟันท่อนในตำนาน
เฮ้ยมันเรียกว่าดาบ Photon ในตำนานจริงๆนะผมไม่ได้โม้นะ
เฮ้ยนี่ช่างโหดจริงๆได้ดาบ Photon มาแล้ว
แกเข้าบ้านอยู่บ้านทหารแล้วพอปิดแกปิดคลิป
ไม่จะตีแกทีเดียวตายก็ได้นะ ผมจะทำเสียงนี้ทำไมวะเนี่ย
กลับบ้านแล้วเข้าบ้านเข้าบ้านก่อน
โอเคแล้วก็จะไปที่บ้านของเราก็ส่วนคือ biome คริสตัลเนี่ยมันให้เรามาทำฟาร์มไอ้เจ้าพริมส์อย่างเดียวนะแล้วก็อาจจะฆ่าทำลูกไปฆ่าฟาร์มลูกบอลระเบิดก็ได้มันจะมีลูกบอลระเบิดอยู่ไหนวะนี่นี่นี่มันเป็นลูกบอลระเบิดนะผมจะลองโยนให้ท่านผู้ชมดูลูกนึง
อย่า
ดูนะดูกดค้างเหรอ
คุณรู้คุณเรื่องอะไรของคุณเนี่ยแต่
นี่ก็คือความรุนแรงนะ
ขอไปเก็บดินแป๊บปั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 ๊บแย่ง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 ครับแย่งแย่งแย่ง
เอาแย่งดินผมเฉยแล้วแบ่งผมบ้างดิผมมีแค่20 10กว่าเอง โอเคกลับบ้านกันนะก็รอบหน้าเนี่ยเราก็อาจจะมีเป็นแบบเกาะเริ่มเป็นระดับ protection นะเพราะว่า เราเนี่ยได้เจอหมู่บ้านอีกอันหนึ่งแล้วเป็นหมู่บ้านอันที่2นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะทำฟาร์ม NPC ขยายฟาร์มลงเตียง NPC เพิ่มให้มันใหญ่ขึ้น
ใช่ไหม
แล้วเราก็จะมี enchant ดีๆเช่น
ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไปก่อนก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็ว่าเลยว่างอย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 
ผมขอลุมเซิงไอ้ นะครับก็เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายก็เป็นการปลุกดาบ Photon ในตำนานที่สุดยอดไปเลยนะครับก็
นี่ก็คลิปนี้ขอจบไปก่อนนะ
เจอคลิปหน้าครับแล้วก็คลิปหน้าเราก็จะมีแบบ เป็น enchant อะไรใช้อาจจะมี enchant เพิ่มเติมขึ้นมาเพราะว่าผมจะทำฟาร์มเนาะก็นั่นแหละก็จากทีนี้ก็ขอจบเพียงนี้กันครับเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายเดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านก่อนครับเดี๋ยวจะไปทำฟาร์ม NPC เนาะ